ที่เบาวะ สวัสดีครับ พบกับ ช่องว่าวนะครับ สุชาติปทุมทองนะครับ ช่องทาง YouTube ตอนนี้ก็มา เทสว่าวตัวจุฬา หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนก้านลานนะครับ ตัวสีชมพูหรือสีบานเย็น ตัวนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงสนูกัน นี่นะครับ ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับ ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ก็ใครสนใจก็ ฝากเข้ามาดูผลงานทางเพจ Facebook ครับ ทางทางเพจทีมเบ้าชลบุรีนะครับ แล้วก็ ทาง Facebook ส่วนตัวผมชื่อสุชาติปทุมทองนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครสนใจงานว่าวจุฬา เป็นจุฬาอีสานนะครับ ทักเข้ามา ในแชทส่วนตัวหรือว่า ในเพจได้ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ อีกช่องทางหนึ่ง คือช่องทางทาง YouTube นะครับ ชื่อช่องสุชาติปทุมทองเหมือนกันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ S ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ S U C H A T นะครับ เว้นวรรค P R A T O M T U M G นะครับ T U N G นะครับ ฝากติดตามมันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะเอาว่าวลง นะครับ ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ